โรงเรียนบ้านใหม่หนองยาง เป็นโรงเรียนในโครงการมูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connect ED ซึ่งได้รับการสนับสนุนด้านเทคโนโลยีจากบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน ส่งผลให้โรงเรียนมีความพร้อมด้านเทคโนโลยี ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 160 คน นำโดยท่านผู้อำนวยการพิชิตแช่มชื่น และข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 15 คน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่โดดเด่น ปลูกฝังให้นักเรียนมีความฉลาดทางอารมณ์ผ่านกิจกรรมจิตศึกษา และเปิดโอกาสให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ อีกทั้งยังได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมอีกด้วย โรงเรียนบ้านใหม่หนองยาง ใช้ Three Super NY Model เป็นแนวทางในการดำเนินกิจกรรม ภายใต้กระบวนการนิเทศภายในรูปแบบ PIDRE โรงเรียนบ้านใหม่หนองยาง ได้นำกระบวนการนิเทศแบบ PIDRE ของสงัดอุทรานันท์เป็นกระบวนการนิเทศ 5 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 วางแผนการนิเทศ ผู้อำนวยการจัดการประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อศึกษาผลการดำเนินงานในปีการศึกษาที่ผ่านมา สำรวจสภาพปัจจุบัน ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาและความต้องการจำเป็นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา รวมทั้งกำหนดหัวข้อการนิเทศ ปฏิทินการนิเทศชั้นเรียน เพื่อให้คณะครูได้เตรียมการนิเทศให้สมบูรณ์และครอบคลุม ขั้นที่ 2 ให้ความรู้ความเข้าใจในการทำงาน โรงเรียนสนับสนุนให้คณะครูเข้าร่วมการอบรมเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน มีการจัด PLC เพื่อสะท้อนความรู้ความสามารถของครูก่อนเข้ารับการนิเทศ ขั้นที่ 3 ลงมือปฏิบัติงาน แบ่งเป็น 3 ลักษณะ 1. ผู้รับการนิเทศลงมือจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการเตรียมความพร้อมด้านต่างๆ 2. กำหนดให้มีผู้นิเทศภายในโรงเรียน 3 คนได้แก่ ผู้อำนวยการโรงเรียน ครูวิชาการ และครูผู้สอนในระดับชั้นใกล้เคียง อีกทั้งยังขอความร่วมมือจากผู้เชี่ยวชาญภายนอกโรงเรียน 2 ท่าน ได้แก่ ศึกษานิเทศประจำกลุ่มโรงเรียน และผู้อำนวยการโรงเรียนภายในกลุ่มโรงเรียน 3. มีการจัดผู้สนับสนุนการนิเทศ โดยแบ่งได้ดังนี้ ด้านวิชาการ กำหนดให้หัวหน้าฝ่ายวิชาการและครูประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้ ด้านเทคโนโลยี มีเจ้าหน้าที่ ICT Talent ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัท True Corporation จำกัด ในโครงการ Connect ED คอยดูแลและให้ความช่วยเหลือ ด้านวัสดุอุปกรณ์ ซึ่งเป็นการสนับสนุนโดยผู้อำนวยการและฝ่ายงานพัสดุ ขั้นที่ 4 สร้างเสริมกำลังใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนสร้างขวัญและกำลังใจ ขั้นที่ 5 ประเมินการนิเทศ ผู้อำนวยการโรงเรียน ครูผู้นิเทศ และผู้เชี่ยวชาญภายนอก ได้ทำการประเมินการนิเทศหลังจบการนิเทศ เพื่อให้กำลังใจและพลังเชิงบวกในกรณีที่การนิเทศนั้นมีผลเป็นไปตามเป้าหมาย หรือหากต้องมีการปรับปรุงแก้ไข ผู้นิเทศจะแนะนำและให้ความช่วยเหลือแก่ครูผู้รับการนิเทศ เพื่อการพัฒนาต่อไป เนื่องด้วยปีการศึกษา 2564 ภาคเรียนที่ 1 อยู่ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้โรงเรียนไม่สามารถจัดการเรียนการสอนในรูปแบบปกติได้ โรงเรียนบ้านใหม่หนองยาง โดยการนำของนายพิชิตแช่มชื่น ผู้อำนวยการโรงเรียน จึงได้จัดการเรียนการสอนดังนี้ ระดับอนุบาล จัดการเรียนการสอนรูปแบบ on hand คือรับใบงานหรือใบความรู้กลับไปศึกษาด้วยตนเองที่บ้าน ระดับชั้นประถมศึกษา จัดการเรียนรู้แบบออนไลน์และ on demand ซึ่งนักเรียนทุกคนได้รับโน้ตบุ๊กเพื่อการเรียนรู้พร้อมซิมการ์ด นักเรียนสามารถเข้าเรียนได้ตามตารางเรียน ด้านนักเรียน ในปีการศึกษา 2563 มีผลการประเมินการทดสอบความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีค่าเฉลี่ยรวม 2 สมรรถนะได้ 89.12 ผลทดสอบระดับชาติของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้ค่าเฉลี่ย 52.56 และผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีค่าเฉลี่ยรวม 49.77 ซึ่งมีผลสัมฤทธิ์สูงกว่าระดับชาติทั้ง 3 การทดสอบ ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการประกวด KPPE Award ปีการศึกษา 2563 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร ได้รับรางวัลดังนี้ 1. นางสาวพนิสาวิชัยคำ ได้รับรางวัลเหรียญทองเกียรติยศ ประเภทครูผู้สอน สาขาการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพการศึกษา 2. นายพิชิตแช่มชื่น ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับ 2 ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา สาขาการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพการศึกษาระดับประถมศึกษา 3. นางสาวดวงพรคงอิน ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่ง ประเภทครูผู้สอนระดับประถมศึกษา สาขาการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาภาษาต่างประเทศ 4. นางอุ่นเรือนเมืองสองชั้น ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่ง ประเภทครูผู้สอน สาขาการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนและค่านิยมที่พึงประสงค์ นางสาวระเวียจันอ้น ได้รับคัดเลือกผลงานที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างที่ดี กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โครงการร่วมด้วยช่วยกันขับเคลื่อนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้ 3 รับ 4 สร้างโมเดล นางสาวอดิศรโกลา ได้รับคัดเลือกผลงานที่ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่างที่ดี กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โครงการร่วมด้วยช่วยกัน ขับเคลื่อนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้ 3 รับ 4 สร้างโมเดล ด้านสถานศึกษา โรงเรียนบ้านใหม่หนองยาง ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 ซึ่งได้รับการตรวจเยี่ยมเมื่อวันที่ 14-15 พฤศจิกายน 2562 และมีผลการรับรองอยู่ในระดับดีมาก ทั้งการศึกษาระดับประถมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นโรงเรียนต้นแบบ การจัดกิจกรรมห้องเรียนสาธิตการเรียนวิชาวิทยาการคำนวณแบบไม่ใช้คอมพิวเตอร์ Unplug Coding สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ในโรงเรียนพื้นที่ห่างไกล ซึ่งได้รับเผยแพร่ในช่องพุธเช้าข่าวสพฐ และ Facebook ของคุณหญิงกัลยาโสพลพนิชอีกด้วย สนับสนุนให้ครูผู้รับผิดชอบเข้าร่วมการพัฒนาโดยการอบรมที่เกี่ยวกับการประกันคุณภาพ แล้วนำผลมาขยายให้กับคณะครูภายในโรงเรียน คณะครูร่วมกันกำหนดมาตรฐานโรงเรียน ในการพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพ ทั้งด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โดยการกำหนดแนวทางการดำเนินงาน ให้มีรูปแบบเป็นแนวทางของโรงเรียน พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน โดยเน้นให้มีการจัดการเรียนการสอนที่พัฒนานักเรียนสู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ตามการดำเนินงาน โดยขอความร่วมมือจากบุคลากรภายนอก เข้าร่วมการนิเทศชั้นเรียน แลกเปลี่ยนแนวคิดและวิธีปฏิบัติเพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนากระบวนการนิเทศของโรงเรียนต่อไป